วันนี้มาดูกันว่าถ้ามีงบจำกัดที่ 500 กว่าบาทมากิน kouen แล้วได้อะไรบ้าง นี่เป็นแซลมอนซาชิมิ2ที่ อันนี้แซลมอนภูเขาไฟ เบคอนชีสชุบแป้งทอด สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel ลายแทงกับผมโอนะครับกับรายการที่เรากินอะไรเที่ยวอะไรเราก็รีวิวหมดแบบ real ๆนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ kouen สาขาเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปสปอนเซอร์จ่ายเงินกินเองนะครับวันนี้เนื่องจากช่วงนี้เรากินบุฟเฟ่ต์เยอะนะครับเราก็เลยเพลาๆบ้างนะครับเพลาๆในเรื่องของราคา <laughs> ดังนั้นครั้งนี้เรามาทำคลิปเป็นงบ 580 บาทก็คือ kouen ราคาล่างสุดเนี่ยสามารถกินอะไรได้บ้างนะครับบรรยากาศการจัดโต๊ะจัดร้านอย่างที่เห็นตอนเข้ามานะครับก็ที่นี่ที่นั่งเยอะมากนะครับการจัดโต๊ะของเขาก็จะมีถ้วยโชยุมี อันนี้ที่เป็น ไม้จิ้มฟันนะครับแล้วก็ความเจ๋งของที่นี่ก็คือมีสามารถกดเรียกพนักงานได้จริงๆเราว่าร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยถ้าร้านเริ่มใหญ่เนี่ยควรมีที่กดเรียกพนักงานเราจะได้ตึ้งๆนะครับแล้วก็เรียกพนักงานได้เลยมีเป็นใบสั่งอาหารแบบนี้มีกระดาษทิชชู่นะครับแล้วก็จะมีโซนที่เป็นหม้อชาบูได้ด้วยนะครับอันนี้นะครับก็คือเล็บเมนูของเขา อันนี้จะเป็น699ใช่ไหมครับก็ตรงนี้699บวกบวกก็จะเป็น700กว่าบาท800กว่านะครับถ้าเป็นราคาล่างกินได้ตั้งแต่เบอร์51นะครับก็คือแซลมอนนะครับต่างๆพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรเป็นซูชิทุกอย่างจะมาตามภาพหมดเลยนะครับเป็นไข่หวานเป็นคานิก็คือปูอัดมีเนื้อมีไก่มีของทอดไม้ทอดมีหมูชาชูคือเอาง่ายๆนะครับถ้ามากินเป็น basic นะครับเน้นแซลมอนนะครับเมนูนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเทปันเป็นของย่างเป็นด้งพวกนี้น้ำดื่มบริการตัวเองนะครับอ๋อราคานี้ก็จะไม่รวมไอติมด้วยนะครับดังนั้นอย่าเผลอเดินไปหยิบแล้วเมื่อกี้เราเห็นโปรอยู่หน้าร้านก็จะมีโปรของ KTC มา4จ่าย2แล้วก็มา2จ่าย1มันก็ราคาเท่ากันไหมเนี่ยก็คือ4จ่าย2กับ2จ่าย1มันก็คือการใช้โปรด้านซ้าย2เท่านั่นเองนะครับน้ำดื่มมีน้ำเปล่าชาอูหลงชามะลิแล้วก็น้ำอัดลม อันนี้กดซีโร่มาไม่ซ่ามากค่อนข้างหวานอันนี้ตะเกียบของ kouen จะเป็นแบบนี้นะฮะก็ฉีกซองมาจะเป็นตะเกียบแบบฉีก ลักษณะแบบนี้ฉีกออกชึบเดี๋ยวเริ่มจากอันที่มือไม่เลอะก่อนอ่ะอันนี้ปูอัดมาลักษณะมาเป็นยำแบบนี้ ปูอัดเนื้อแน่นนิดนึงแล้วก็มีความเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนำแล้วก็กลิ่นของหอมซอยต้นหอมซอยชัดอยู่อันนี้เป็นปีกไก่นะครับเขามาเสิร์ฟกับ อะไรไม่รู้อะเป็นน้ำจิ้มซีfood หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองจิ้มก่อน น่าเป็นน้ำจิ้ม หวานๆนะหวานนำเผ็ดเปรี้ยวนิดนึงส่วนไก่นี่จะคล้ายๆกับไก่รมควันไอเนี้ยที่เป็นแพ็คๆในเซเว่นอ่ะอันนี้ไม่มันมากรสชาติเค็มอ่อนๆมีกลิ่นรมควันอันนี้เป็นไก่ทอดซอสเยิ้มๆอันนี้เขาจะ แป้งหนาเหมือนกันนะ แป้งไม่หนามากหรอก เป็นแป้งฟูๆซอสเยิ้มมา ออกหวาน เผ็ดปลายลิ้นนิดเดียว กินเยอะๆหวานเลยเผ็ดไม่มากแต่กินได้แต่กินเยอะๆเลี่ยนได้นี่เป็นแซลมอนซาชิมิ2ที่ขนาดแซลมอนแบบนี้ไม่หนามากไม่บางมากลายไขมันประมาณนี้นะฮะ แซลมอนเนี่ยบางทีนะเวลากินแต่ละร้านน่ะมันคล้ายๆจะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะความเด้งความหอมระดับความดึงๆของเนื้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันส่วนแซลมอนที่นี่วันนี้เนี่ยมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ความนุ่มความเด้งโอเคสั่งอาหารจะเป็นใบแบบนี้นะครับเขียนเป็นใบแล้วก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษอันนี้ก็ ต้องเทียบชื่อกับในเมนูแล้วก็เขียนสั่งนะครับหา ยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่เรียงอันนี้แซลมอนภูเขาไฟก็จะเป็น แซลมอนห่อข้าว top ด้วยโทบิโกะแล้วก็มีเกล็ดเทมปุระแบบนี้แล้วก็ราดด้วยซอส
อันนี้คืออะไรนะ
หวานอมเปรี้ยวเผ็ดปลายลิ้นนิดนึงมันเป็นเผ็ดแบบ
อ๋อ
spicy แบบปาปริก้าแล้วก็มีความนวลแล้วด้านบนกรอบไอเกล็ดเทมปุระเนี่ยมันเพิ่มความกรอบเป็น texture อีกอันหนึ่งขึ้นมาข้าวมีประมาณ2 ใน 3ของชิ้นนะครับอันนี้เบคอนทอดใช่ไหมเบคอนชีสชุบแป้งทอดนี่นะฮะก็จะเป็นชีสเห็นทอดมาชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็มีซอสแบบนี้ ยืดหอมหอมชีสหอมเบคอนอมน้ำมันนิดนึงมีความหวานของซอสอันนี้เป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่วไม่มันมาก คือส่วนตัวเราชอบนะที่มันไม่มันมากแบบนี้ ตัวคอหมูย่างเองหอมเด้งหยุ่นจิ้มแจ่วเข้าไปมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็เป็นเปรี้ยวเค็มเผ็ดบ้างเล็กน้อยไม่เยอะมากซุปนะครับสั่งได้จะเป็นซุปมิโซะมิโซะปะมิโซะแหละมิโซะสาหร่าย โล่งคล่องคอไม่เค็มมากสั่งมันมาด้วยอันนี้อะไรอ่ะเกลือเหรอระหว่างเมแกะเดี๋ยวชิมคำนึงเดี๋ยวเราขอช้อนมาสำหรับ กินไข่ตุ๋นโอ้ไข่ตุ๋นเนื้อแน่นนะเนื้อแน่นแล้วเด้งอ๋อมีเครื่องด้วย นุ่มแล้วการที่มีโทบิโกะด้านบนมันทำให้ไข่ตุ๋นเนี่ยมีความกรุบของโทบิโกะเข้ามานุ่มไม่เค็มมากไม่ มันก็มันเลยอะเนื้อร่วนๆหวานอ่อนๆหอม ไหนลองจิ้มเกลือ จิ้มเกลือก็มีเค็มขึ้นมาตัดใช่สิจิ้มเกลือมันก็ต้องเค็มอันนี้เห็ดออรินจิผัดเนย ดึงๆดึบๆใครที่ชอบกินหนังไก่หนังหมูแต่อยาก healthy สุขภาพเนี่ยมากินเห็ดออรินจิแทน มันจะได้ feeling สัมผัสที่คล้ายๆกันแล้วเขาเนี่ยผัดมาไม่ชุ่มเนยมากแล้วมีความหอมของเห็ดดึงเข้าไปจนถึงข้างในดังนั้นเนี่ยตรงกลางมันไม่แข็งนะครับเบคอนพันเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองดึงกรุบเบคอน นุ่มไม่ได้ย่างจนแข็งแล้วก็ยังมีความหอมของเบคอนมีความเค็มของเบคอน แล้วก็มีความหวานอมเค็มของซอสอันนี้เป็นไก่ย่างถ่านเขาเสิร์ฟกับมะนาวด้วยอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่พวกไก่ย่าง หรือของทอดบางอย่างเขาจะมีให้บีบมะนาวงั้นเราบีบหมดเลยนะไม่ต้องเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาไม้นึงเลยก็ได้ คล้ายๆกินไก่คาราเกะเป็นไก่แบบนุ่มไม่ได้เป็นแบบกรอบนะครับเขาตัดปลายไม้มาด้วยเพื่อความปลอดภัยมีรสชาติเค็มอมหวานนิดนึง รสไม่แรงมากพอมีเปรี้ยวเนี่ยมันช่วยทำให้รสชาติหลากหลายขึ้น นี่คือแซลมอนเทอริยากินะครับเสิร์ฟมากับขิงดอง หนังกรอบนิดหน่อย ยังร้อนอยู่แซลมอนเขาทำสุกตลอดชิ้นเลยนะงั้นเนื้อไม่ได้นุ่มเหมือนแซลมอนที่แบบ medium อ่ะนะครับอันนี้จะ well done เลยอันนี้คือหมูชาชู2ที่เดี๋ยวนี้เขาทำชิ้นหนากว่าแต่ก่อนนะแล้วก็ไม่มันเยอะใครชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เราชอบแบบที่มันไม่มันเยอะ นุ่มเป็นชาชูแบบเนื้อล้วนแล้วเขาตุ๋นมานุ่มมากเลยดูจากการที่ดูนะหมูหนาขนาดนี้แต่เอา ตะเกียบสามารถตัดออกมาได้อะยุ่ยไปเลยหวานแบบหวานเลยอะอมเค็มด้วยเข้มข้นรสชาติเข้มข้นเพราะว่ามันหนาด้วยแหละถ้ารสชาติไม่เข้มข้นตรงกลางก็จะจืดนะ แต่แปลกครัวร้อนเสิร์ฟเร็วกว่า ซาชิมิทามาโกะทาท่าจะเป็นไข่หวานที่คือจะเป็นเหมือนซูชิแซลมอนแหละที่เอาข้าวออกวางแทนด้วยไข่หวานแล้วด้านบนจะเป็นเหมือนแบบยำปูอัดไม่ใช่ยำเป็นสลัดปูอัด ได้ความหวานของไข่หวานไข่หวานหวานอ่อนๆมีความหยุ่นของแซลมอนแต่ว่ารสชาติที่เด่นจะเป็นรสชาติไข่หวานด้านล่างอันนี้คือเมนูชื่อว่าโอ้ my god
เสียง
มันคือมาม่านั่นเองเราชิงกินก่อนที่มันจะร้อน ไม่ชอบกินของร้อนเท่าไหร่ไม่จริงๆมันก็อุ่นๆอยู่นะเพราะว่าแซลมอนมันเริ่มจะสุกแล้วตรงเนี้ยที่เขาให้มาตีโอ้ยไข่แตกไปแล้ว กินมาม่าในร้านบุฟเฟ่ต์นะฮะถ้ากินตอนนี้เส้นจะกำลัง โอ้ย
2,000 years later.
มันตอนโดนช่วยดู
มาม่าเนี่ยเค็มดีนะฮะมีเปรี้ยวหน่อยนึง
เธอคนหรือยัง
อยากกินมาม่าชาชูป่ะ เอาใส่ลงไปได้นี่คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นลูกชิ้นนะ
หมดจะได้คืนเขา
เป็นลูกชิ้นที่หนึบมากเหนียวนุ่มตรงกลางเป็นโพรงหน่อยๆมาม่าเป็นแบรนด์ที่สร้างแบรนด์ได้ประสบความสำเร็จมากนะเพราะจริงๆเมนูเนี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำมันคือมาม่าหรือเปล่ามันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่เวลาคนเราเนี่ยเรียกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็จะ ไม่มีใครพูดถึงไวๆก่อนเราจะพูดถึงมาม่าก่อนมันเป็นการสร้าง perception ของแบรนด์ให้อยู่ใน ผู้บริโภคอย่างบางคนที่กินเป๊ปซี่บ่อยก็จะแบบหิวเป๊ปซี่จริงๆมันคือหิวน้ำดำใช่ไหม
มีครั้งหนึ่งตอนเด็กๆแม่ใช้ไปซื้อผงซักฟอก เดินไปหาร้าน เอาแฟบกล่องหนึ่ง เจ้าของร้านแม่งถือกล่องแฟบมาให้ ไม่ใช่ แต่เขาบอกนี่ไงแฟบนี่มันเป็นยี่ห้อแฟบจริงๆอ่ะ
ใช่แต่ก่อนมันมีอย่างยี่ห้อแฟบ
แม่เจ้า
แต่คนเราก็ยังติดแฟบติดมาม่าติดอะไรพวกนี้อยู่นะครับมาม่าเป็นอะไรที่ชัดเจนสุดมากๆสปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะแต่เล่าให้ฟังอันนี้ยำสาหร่ายตอนเด็กเมย์ชอบตั้งชื่อให้ยำสาหร่ายว่ายำหนังยาง มันจะกรุบกรุบกรุบจากตัวสาหร่ายกรุบจากโทบิโกะด้านบน หรืออีบิโกะนั่นแหละ ไม่รู้ไข่กุ้งหรือไข่ปลาแต่ว่าก็มีรสชาติแบบเค็มไม่ใช่เค็มหวานอมเปรี้ยว หน่อยๆหอมน้ำมันงามันๆนิดนึงยำสาหร่ายไม่ใช่เมนูลดน้ำหนักนะเพราะมันมีน้ำมันอันนี้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราสั่งไปเป็นหมูอะหมูสามชั้นเหมือนกับเอาไปทอดเหรอแล้วมี หอมเจียวด้วย หอมเจียวแหละ มันก็คือหมูสามชั้นทอดธรรมดานี่แหละแต่ว่าตรงส่วนของเนื้อไม่แข็งมากหมูสามชั้นถ้าทำนานเกินไปอ่ะส่วนที่เป็นเนื้อมันจะแข็ง อันนี้ยังพอเคี้ยวได้มันจะแข็งประมาณหมูแดดเดียว สั่งแซลมอนมาอีกที่ก็คือถ้ามากินราคานี้เน้นแซลมอนเถอะ ก็ตามที่เห็นนะฮะอันนี้3ที่นะครับสั่งมา3ที่ แซลมอนอันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟเลยนะแล้วเราก็กินเลยแต่ว่า น้ำแข็งมันละลายแล้วอ่ะแล้วแซลมอนมันจุ่มน้ำอ่ะไม่ค่อยโอเคนะการมาเสิร์ฟแซลมอนไม่ควรให้แซลมอนจุ่มน้ำแบบนี้ เพราะมันจะทำให้เสียรสชาติเสียรสสัมผัสของปลา อันนี้คือเทมปุระโรลนะครับมีโทบิโกะ เม็ดใหญ่สีเข้มแล้วก็มีเกล็ดเทมปุระด้านตรงกลางก็จะเป็นกุ้งทอดแตงกวาแล้วก็ไข่หวาน ซอสเยอะก็จะหวานนำเค็มตามแต่พอซอสมันเยอะมันทำให้เกล็ดเทมปุระไม่ค่อยกรอบ รสชาติหวานเด่นมา texture ด้านนอกไม่ได้ค่อยกรอบเท่าไหร่แล้ว แต่มีอิคุระมาช่วยเพิ่มความกรุบ ตรงกลางไม่ค่อยรู้สึกถึงตัวกุ้งเท่าไหร่สรุปนะครับกับโคเอนวันนี้นะครับมีงบ587 บาทก็คือ600ขาด13 บาทนะครับ600ทอน13 บาทมากินโคเอนกับเมนูราคานี้คือถ้าเป็นคนที่กินแซลมอนเยอะๆแล้วก็เน้นอะไรเนี้ยถือว่าคุ้มค่าอยู่แล้วก็มีเมนูที่มาประยุกต์กับแซลมอนแล้วก็มีพวกโรพวกอะไรเงี้ยให้แก้เบื่อนิดนึงนะครับก็ตามคลิปอะนะครับก็ดูว่า ถ้าเมนูที่เห็นถูกจริตถูกอะไรก็มากินดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเอาไว้เจอกับ Channel ลายแทงทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 น.แล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ